ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผม มาติดไฟเจ็ตสกีนะครับผมวันนี้นะครับผมติดเจ็ตสกีลำนี้ลำใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมลำนี้จะอยู่ที่มัน 1,500 ซีซีนะครับผม GTI นะครับผมตัวนี้มาติดตั้งก่อนที่จะส่งไปเกาะล้านนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นขาสแตนเลสนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับผมไม่มีการเจาะเรือนะครับผมยึดกับรูน็อตเดิมเลยใช้ขาสแตนเลสแล้วก็น็อตที่เป็นชุบกาวาไนท์นะครับผมตัวนี้นะครับจะติดตั้งกันอยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็ ตำแหน่งลงตัวนะครับผมและลำนี้นะครับผมก็ทำการวิ่งในทะเลนะก็นี่เลยครับติดไฟใต้น้ำนะครับผมตัวนี้ก็คือยาซิลิโคนอย่างดีนะครับผมกันไปในตัวด้วยนะครับผมก็ เสริมความโดดเด่นครับเรามาดูแสงไฟกันเลยนะครับผมเอาก่อนที่ดูแสงไฟเรามาดูสวิตช์ปิดเปิดก่อนนะครับสวิตช์เปิดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับสวิตช์เปิดจะเป็นลักษณะ3ทางนะครับผมจะมีไฟสูงนะครับผมแล้วก็จะเป็นไฟต่ำนะครับสีเหลืองนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นสูงต่ำนะครับแล้วก็ไฟท้าย จะเป็นสวิตช์ธรรมดาสวิตช์เดียวนะครับผมนี่เรามาเปิดไฟโชว์ก่อนเลยดีกว่ารอบลำนะครับผมเรามาดูรอบลำกันเลยนะครับเริ่มจากตัวท้ายนะครับผมจะเป็นไฟใต้น้ำนะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับอยู่ใต้น้ำนะครับผมเดินสายก็ เนียนๆนะครับผมนะครับรับประกันนะครับผมแล้วก็เจาะรูนิดหน่อยครับผม ส่วนไฟหน้านะครับ นี่เลยโอ้โหความสว่างไม่ต้องพูดถึงนะครับผมติดตามได้ที่ในเพจขวัญมอเตอร์ซาวด์เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับสุดยอดนะครับผมนี่คันนี้จะอยู่เกาะร้างแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมบางละมุงนะครับ4ลำสวัสดีครับ